เอาละครับขี่กันมาจนครบทั้ง3คลองแล้วนะครับก็พอจะสรุปได้อย่างนี้นะครับสำหรับการผ่านคลองมะเดื่อแต่ละคลองนะครับคลองที่1เนี่ยก็จะเป็นคลองที่ขาเข้าเนี่ยตอนลงเนี่ยมันจะมีหินลำธารอ่ะ หินก้อนเท่ากำปั้นเล็กบ้างน้อยบ้างนะครับถูกน้ำขัดซะกลมเลย <laughs> แล้วแบบว่าลื่น นะครับฉะนั้นการลงไปจุ่มน้ำครั้งแรกเนี่ย แนะนำนะครับว่าให้ใช้คันเร่งแบบตึงๆนะครับดันกลอ พร้อมเปิดตลอดเวลานะครับ คันเร่งต้องคือไม่ต้องกระแทกลงไปอ่ะเอาแค่กรอแล้วก็เปิดนิดๆนะครับเปิดคันเร่งนิดให้รถมันมีแรงบิดให้มันดันได้ต่อเนื่อง มันก็ผ่านได้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงท้ายช่วงขึ้นเนี่ยมันจะชันหน่อยแต่ว่าเขาเทคอนกรีตเอาไว้ฉะนั้นพอล้อมันขึ้นไปถึงคอนกรีตแล้วเนี่ยไอตอนขึ้นน่ะไม่ยากแล้วนะครับมันจะยากก็เรื่องของการทรงตัวไอตอนที่จะลงจากฝั่งขาเข้านะครับก็พยายามทรงตัวให้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมรถมัน วิ่งตรงได้ด้วยการดันไปข้างหน้าจากคันเร่งนะครับถ้าคันเร่งขาดเมื่อไหร่มีโอกาสที่รถจะหยุดพอรถหยุดปุ๊บเราก็ต้องขาลงใช่ไหม มันก็จะทำให้ถุงเท้าเปียก <laughs> ส่วนวิธีการขี่เนี่ยจะนั่งขี่ก็ได้ยืนขี่ก็ได้ ช่วงลำธารถ้าน้ำไม่เยอะนะมันไม่ยาวมากอย่างวันที่ผมมาเนี่ยน้ำมันไม่เยอะไม่ยาวมากถ้าเจอแบบเนี้ย ถ้านั่ง ก็พยายามอย่ากางเข่านะนั่งอย่ากางเข่าแล้วก็ แขนต้องแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะ ให้ตัวโยกรับกับการที่ล้อหน้ามันไปชนหินนะครับสมมุติรถมันดันเป๋ไปทางขวาปุ๊บเราก็ไม่เป็นไรตามใจมันแป๊บนึงนะครับเปิดคันเร่งให้รถมันไปขวาขอให้รถตั้งไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆอ้อมกลับมานะครับอย่าไปเลี้ยวทันทีทันใดนะค่อยๆตีวงกว้างๆนะครับก็จะปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะชนรถเป๋ซ้ายเป๋ขวายังไงก็ตาม อย่ายกคันเร่งนะครับให้พยายามดันกระตุ้นให้รถมันเดินหน้าตลอดเวลาแล้วก็อย่าไปขืนมัน ส่วนคลองที่2อันนี้ยังดิบอยู่มากคือยังเป็นสภาพของธรรมชาติ 100% เลยไม่มีการแต่งทางขึ้นทางลงใดๆทั้งสิ้นอาจจะเพราะว่าองศาของทางขึ้นทางลงอ่ะมันไม่ได้ชันครับมันเป็นเหมือนแค่ท้องร่องแต่มันยาวมันจะยาวที่สุดในบรรดา3คลองนี้นะครับแล้วก็ ตลอดความยาวนั้นน่ะมันก็จะมีไอหินเนี่ยหินกุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ย ตลอดทางเลยไม่มีการเทคอนกรีตช่วยนะ คลองนี้ผมประเมินด้วยตัวเองนะจากระยะที่น้ำท่วมแล้วก็ความสูงของน้ำที่ผมก็ประมาณน่าจะประมาณนั้นไม่ถึงหัวเข่าหรอก ถ้าเจอระยะประมาณนี้กับพื้นที่มันดิ้นได้แบบเนี้ยผม Standby ด้วยท่ายืนเตรียมพร้อมเลย เพราะว่ามันให้ตัวได้เยอะกว่า มันแก้รถได้ง่ายกว่านะครับท่ายืนเนี่ยอย่าลืมว่า มันระยะทางที่ยาวเนี่ย เราจะต้องรักษาทั้งกำลังเครื่องยนต์ด้วยคันเร่งนะครับ อย่าให้ความเร็วรถตกนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแรงต้านจากน้ำไม่ว่าจะเป็นการลื่นจากหินนะครับ มันทำให้ความเร็วรถ drop ลงได้แบบปุบปับฉับพลันเลยแหละ คือถ้าเราไม่เติมพร้อมเติมตลอดเวลาเนี่ย อันนี้มันอาจจะทำให้รถหยุดกลางน้ำได้นะครับ แล้วก็นอกจากคันเร่งแล้วคลัตช์อย่าทิ้งครับคร่อมนิ้วเอาไว้นะครับ ต้องพร้อมตัดพร้อมต่อพร้อมช่วยส่งกำลังนะครับ คลอง2เนี่ยจะเป็นตัวแทบจะเป็นตัวพิสูจได้เลยว่า ถ้าใคร balance ได้ดีเนี่ยคลอง2จะข้ามได้แบบสบายๆเลย ถ้าจัดอันดับความยากผมว่าคลอง2เนี่ยยากท้าทายที่สุดแล้วนะครับ อันนี้พอมาถึงคลองที่3คลองที่3เนี่ยได้รับการปรุงแต่งไปเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นคลองคอนกรีตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเรื่องความยากผมไม่คิดว่าใครจะข้ามไม่ได้ แม้แต่รถธรรมดารถถนนทั่วไปก็ข้ามได้นะครับ แต่ความยากในการมาถึงคลองที่3คือทางเข้ามาถึงคลองครับ ไม่ใช่ตัวคลองนะ ทางเข้ามาถึงคลองเนี่ย มันปูด้วยหินลำธารเนี่ย หินแบบเดียวกับที่เราข้ามในลำธารเนี่ยตลอดทางเลยแล้วก้อนใหญ่ด้วยนะครับ มันจะเด้งปุ๊กปักปุ๊กปักตลอดเวลาเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถประเภทอื่นที่ไม่ใช่ Dual Purpose หรือ Off Road Enduro เนี่ยค่อนข้างจะ ต้องขี่แบบหยอดๆมานะครับ แต่ว่าสำหรับพวกที่เป็น Dual Purpose ที่มีระยะของการสะเทือนที่เยอะๆเนี่ยสบายค่อนข้างสบายมาแบบลูดมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเคมันก้อนใหญ่จริง แต่มันก็ไม่ได้หลวมเหมือนที่มันอยู่ในลำธารไงมันฝังอยู่ในหินแล้วก็รถก็วิ่งไปวิ่งมาก็ค่อนข้างจะแน่นแล้ว เพียงแต่ว่ามันมีระยะต่อเนื่องที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ ถ้าจะขี่ให้สนุกนะผมแนะนำว่า ตรงนี้ให้ใช้วิธีการยืน ball feet ยืนบน 1/3 ของเท้านะครับ แล้วให้ข้อเท้ามันช่วยขยับ นะครับอันเนี้ยจะสนุกเราจะรู้สึกว่ารถอ่ะมัน เต้นอยู่ใต้เท้าเรานะครับ โดยที่ไม่ทำตัวเราเขย่าไปด้วยนะครับ ลองดูมันมีระยะทางที่ยาวพอที่จะให้ลองได้หลายแบบนะครับ ตัวที่เน้นเลยว่าน่าจะทำให้การขับขี่ที่นี่นะควบคุมได้ง่ายนะครับ กินแรงน้อยแล้วก็โอกาสเกิดการผิดพลาดน้อยก็คือการยืนบน เศษ1/3ของเท้านะครับ เพื่อที่จะให้ข้อเท้าได้ช่วยซับแรง กับพื้นแบบนี้ครับ คือไม่อันตรายหรอก แต่ว่าถ้ามีวิชามันก็จะข้ามได้ง่าย แล้วก็เปลืองแรงน้อยรอด้วยที่สำคัญครับ